ค่ะ
สวัสดีทุกคนเป็นยังไงบ้างฉันคือเราเซลเองนะ เอ้ยไม่ใช่ฉันคือผู้ชาย ไปละบ๊ายบายเอ้ยไม่ใช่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 โยนของกันเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เออเออเออ แล้วอะไรต่อดี
อ๋อก็
บอกด้วยอ้ำอยู่ที่ไหน
อ๋อ อ้ำอยู่ที่โรงแรม Windy The Pool
อ่ากินอะไรไปแล้วบ้าง
อ๋อ Windy The Pool ชื่อมันก็ต้องเป็น The Pool อ้ำก็ได้กินขี้ไปแล้ว
<laughs> แล้วกินอะไรอีก
แล้วอ้ำก็ได้กินปลาที่มันมีขี้อยู่ในตัวด้วย
แล้วขนมล่ะวันนี้
อ๋อ มันคือพานาคอตต้าราดด้วยซอสขี้
<laughs> แล้วอ้ำจะกลับเมื่อไหร่
อ๋อกำลังจะกลับวันพรุ่งนี้แล้ว บ๊ายบายนะ Windy the ขี้
โอ้ย ทำหน้าสุดหล่อด้วย ทำหน้าหล่อกว่านี้อีก ซุปเปอร์หล่อเลย โอเคอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายผู้ชม
บ๊ายบายทุกคน
เจอกันใหม่
ยินดีต้อนรับสู่ขี้
โอเค